ทาสีรองพื้นโต๊ะที่ทำเองกับมือครับ นี่ครับ นี่แผนกช่างสีครับ นี่ลงสีรองพื้นอยู่ครับ สวยงามครับ ใหญ่มโหฬาร สีไม่ได้ซื้อครับ สีเหลือจากตอนสร้างบ้านเมื่อ 3 ปีก่อน ยังใช้งานได้อยู่ อันนี้กำลังทารองพื้นอยู่ ต้องทาทั้งหมดสามรอบ ตอนแรกว่าจะทาสีขาวครับ แต่สีขาวหมด เหลือแต่สีดำครับ
하나, 둘, 셋.
ดูกล้อง